สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาปั่นจักรยานไปบางแสนกัน ตอนนี้เราอยู่บางทรายชลบุรีครับผมนี่ครับศาลาเฉลิมพระเกียรติวันนี้เราจะพาน้องๆไปปั่นจักรยานกันนี่ครับน้องๆน้องๆน้องโก้ครับ
ก็ครับ
ดีครับขอโทษน้องนอ แล้วก็น้องวินครับผมแล้วก็คุกกี้ตากล้องเหมือนเดิมนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไปกัน
เป็นไงบ้างครับคุณโก้ครับ
ร้อนไป
รู้สึกไงบ้างครับที่ผ่านมา
ร้อน ร้อน
ร้อน
ร้อน ไม่ใช่อะไรอะไร
คุณซี่เหรอครับ
ทวนลมดีครับ
เหนื่อยไหมฮะ
ได้กำลังครับ
พอได้นะ
ครับผม
เป็นไงบ้างครับอนอครับ
นิดหน่อยครับกำลังมันครับ เยี่ยม
<laughs> นี่อนอเป็นคนที่อายุน้อยสุดในทีมนะครับ
น้อย ตอนนี้เราก็มาถึงเขาเรียกว่าอะไรนะครับพรรคพวก
อ่างศิลาครับ
น้องๆ อ่างศิลานะครับผม ตอนนี้เรามาอยู่จุดสำคัญเลยของที่นี่มีอายุเป็นร้อยกว่าปีนะครับ
ปราสาทแดง
ชื่อว่าศาลาแดงศาลาใจ
ฮะ
เราเข้าไปเยือนข้างในดูก็ได้ครับว่า
ได้ครับ
จะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ข้างในหรือเปล่า
ได้ครับผม
ผ่านมาเป็นร้อยปี
เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
ตำหนักราชินี
ไหน
ผมมั่วครับ
ราชินีครับ ย่างเข้าปีที่134
โอ้โหจริงเหรอครับ
อันนี้เป็นห้องมณีเทวา
อ๋อครับผม
ครับ
ซึ่งประวัติแต่ก่อนนี่ที่เขาใช้เป็นอะไรทำอะไรครับ
น่าจะเป็นที่พักผ่อนใจนะฮะ
แข่งเรือใบฮะ
รอนะฮะ
มันมีหมดเลยฮะ
เขาบอกอันนึงต้องมีอันนี้มาแก้ทันที
แล้วก็มีคน
อันนี้เป็นบ่อน้ำธรรมชาติครับสมัยก่อนนั้นนะฮะก็ตั้งแต่สมัยพระร.5เป็นที่ขังน้ำนะเพื่อให้ชาวบ้านแล้วก็ชาวประมงมา
รอยพระพุทธบาทเหรอ
ดื่มกินครับ
ครับผม
เวลาเราปั่นนักปั่นจักรยานปั่นนานๆนะครับถ้ามีความอับชื้นเนี่ยไอช่วงเป้าตรงเนี้ยถ้าไปใส่กางเกงในมาพอดีกางเกงผมมันยังไม่ได้ซัก
อ๋อ
ผมวันนี้ผมก็เลยเอากางเกงในอ่ะมาใส่ด้วยกางเกงในคนใส่ธรรมดาเนี่ย
แล้วงี้มันจะสีข้างไข่ไหมครับ
มันไม่สีข้างไข่แต่มันชื้นแล้วอับเพราะเหงื่อมันไหลเข้าไปเนี่ยแล้วผมก็คันเนี่ย
อ๋อ เขาเลยเรียกว่าเปียกอับชื้น
เปียกสังคัง เนี่ยรอยพระพุทธบาท
นะครับ
ครับแล้วก็ตอนนี้เรามาถึงนะครับ ศาลเจ้าแม่หินเขา ที่ก็เป็นที่ขึ้นชื่อเหมือนกันครับ ประวัติตัวย่อนะฮะเดี๋ยวผม ไปทำการบ้านมาเรื่องนี้ผมอ่านมา ศึกษามาเยอะมากประวัติตัวย่อนะครับศาลเจ้าแม่หินเขานะฮะตั้งอยู่ริมทะเลอ่างศิลานะครับ ตั้งอยู่ในบริเวณตำหนักมหาราชเป็นศาลเก่าแก่ ที่ตั้งขึ้นในสมัยรัชกาลที่5โอ้ย นั่นแหละครับ เนี่ยย่อๆก่อน
เป็นศาลเจ้ามะนา จาซาไฮจือนะครับ โดยแรงศรัทธาของไอ ลีนโพลีนอะไรเนี่ย
ไอรินโพลีนเป็นสารมั้
ไม่ใช่ศาลสัตว์คอนะ
<laughs>
ถึงบางแสนแล้วครับผม ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวเราทานอาหารกันก่อนเดี๋ยวเรามาดูอาหารของที่นี่ว่าสดกว่าพัทยาหรือเปล่า
เป็นไงครับรสชาติ
จานเด็ดครับอันนี้
คุณวินครับช่วยบอกหน่อยครับผม
อร่อยมากครับน้ำจิ้ม
อืม
มานี่พลาดไม่ได้นะครับหอยหวานนะครับผม
ชอบส้มตำนะครับ อร่อยมากครับ
อืม
มาจากทางนู้น
กลับบ้านแล้วนี่อิ่ม
ลงมามันกว่า
เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วแต่เราจะเปลี่ยนเส้นทางนะจ๊ะ เข้าไปอ้อมเขาสามมุก แล้วคราวนี้เราก็จะได้ลงเขากันอย่างเร็วๆแล้วกลับบ้านเนี่ยสบายใจครับ
อืม
กลับบ้านนอนสบาย
อ่าครับ
ครับผมแล้วก็มาถึง จุดกลับบ้านของเราแล้วใกล้ถึงแล้ว แต่ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ด้วยกันนะครับ ถ้าผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ
มึงทำได้กูก็ทำได้
เฮ้ยเอาไงวะ ครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับ Dog Star นะครับ เสื้อผ้าหมาน่ารักมากมาย หมาของคุณก็เป็นดาราได้ แล้วก็ขอบคุณอีกสปอนเซอร์ที่อุ่นหนาฝาคั่งมาตลอดนะครับ โก้เซียงกง ครับ ขายจักรยานมือสอง ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
2 3 4 5 6 7 8ลำตัวโยกมาค่ะ ดึงลำตัวขึ้นตรงค่ะ อย่าเกร็งนะคะขมแมวหน้าท้อง กล้ามเนื้อสะโพกสะเอวไปด้วย เมื่อเรายกสะโพกขึ้นเอวเราก็จะไปได้นะคะ